ใครอยากได้ FC โฉมนี้และเป็นปีใหม่หน่อยนะครับ วันนี้ผมมีมา หนึ่ง คันนะ ต้องบอกก่อนว่านะครับ FC รุ่นนี้เนี่ยหรือว่าโฉมนี้นะครับ มันมีผลิตนะครับตั้งแต่ปี สองพันสิบหก แล้วล่ะ สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด อะไรประมาณนี้นะครับ ถ้า ยี่สิบสอง ก็จะเป็นตัว FE ใช่ไหมแต่ว่าคันนี้นะครับก็เป็นตัวค่อนข้างใหม่เลย สองพันยี่สิบ สีขาวมุกแล้วเป็นตัว minor change เรียบร้อยนะ จะได้กล้องนะครับตัว lane watch ด้านข้างมาแบบนี้ด้วยนะครับทำให้เราเนี่ยมีความทันสมัยมากขึ้น ปลอดภัยมากขึ้นด้วยนะครับและชุดแต่งนะครับเหมือนเดิมเลยนะ จัดเต็มระบบนะครับกับตัว Type R เนาะกันชนหน้านะครับสเกิร์ตข้างกันชนท้ายก็เป็นตัว Type R หล่อๆนะครับมาพร้อมกระจังหน้าสีดำ Black High Gloss Type R เช่นกันด้วยนะอ่าอ่ะคันนี้นะครับชื่อรุ่นเขาคือ Honda Civic FC นะครับรหัส หนึ่งจุดแปด อี แอล Auto Minor Change นะครับก็เป็นตัวท็อปของตัวรุ่น พันแปดร้อย นั่นเองนะครับอ่าแล้วสีเนี่ยมีความเรียบหรูดูแพงนะครับขาวมุกตัดชุดแต่งสีดำแบบนี้เข้าไปนะครับก็ค่อนข้างลงตัวเนาะถัดมาล้อแม็กก็เปลี่ยนใหม่นะครับเหมือนเดิมเลยเลือกใช้เป็นตัว ห้า ก้านคู่สีดำเงานะครับอ่าขอบ สิบแปด นิ้วพร้อมยางก็เบิกใหม่เช่นกันด้วยนะครับแก้มส้มทำให้เรียบร้อยแบบนี้นะแล้วก็ด้านท้ายเนาะเต็มระบบเหมือนเดิมเลยสปอยเลอร์หลังใส่มาให้เรียบร้อยนะกันชนท้ายนะครับหล่อๆเต็มๆนะครับพร้อมตัวปลายท่อ สาม ท่อทรง เอฟ วัน นะครับนี่แล้วก็นะครับกล้องมองหลังโลโก้ อาร์ เอส มาครบชุดเลยนะครับบางคนถามว่าเอ้ยคุณต้นถืออะไรอยู่นะครับอันนี้คือ book service นะครับเดี๋ยวค่อยพาชมดีกว่าว่ามันมีความหมายอย่างไรนะครับมาเรามาชมภายในเลยดีกว่านี่เริ่มจากออปชันของเขานะครับเห็นไหม พันแปด อี แอล มีไฟสองเท้าให้เรียบร้อยนะครับพยางเปลี่ยนใหม่ให้เป็นสไตล์ อี ไอ Product เนาะก็เป็นตัวกระดุมนะครับที่เบิกให้ใหม่เลยเบาะปรับไฟฟ้าครับสีดำใช้งานง่ายมาก คือต้องบอกว่าใครชอบรถสีขาวเนี่ยแอบเชียร์นะเพราะว่ามัน perfect หลายๆอย่างนะครับอย่างเช่นสีภายนอกเป็นสีขาวนะครับใส่ชุดแต่งสีดำเข้าไปมีความลงตัวใช่ไหมครับหรือจะเป็นภายในนะครับที่เขาให้เบาะมาเป็นสีดำด้วยนะครับถ้าเป็นรถสีดำภายในสีครีมผมว่าก็อาจจะมีความขัดแย้งกันเล็กน้อยเออถ้าเรามาแต่งแนวสปอร์ตใช่ไหมอ่ะต่อมาดีกว่านะครับออปชั่นเฮ้ยคันนี้ใหม่นะสภาพดีเลยอะแทบไม่มีริ้วรอยนะครับไม่ค่อยสึกหรอเลยนะพวงมาลัย multifunction ทั้งสองฝั่งนะครับถัดมาจอกลางเป็นแบบ เอช ดี เอ็ม ไอ ด้วยนะก็เราสามารถเชื่อมต่อนะครับระบบต่างๆได้แบบครบถ้วนเลยนะแล้วก็มาพร้อมกล้องมองหลังให้ด้วยนะครับถัดมาเลขไมล์ดีกว่านี่นะครับมันจะเกี่ยวเนื่องกับตรงนี้แหละนะครับคันนี้ผ่านการใช้งานอยู่ที่ หนึ่งแสน เลขสวยนะ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย กิโลเป๊ะเลยอ่ะเออสี่เก้าเก้าศูนย์ศูนย์นะครับและคันนี้เจ้าของเก่าประวัติดูดิเพื่อนๆนี่ให้ดูตรงนี้เลย ชัดเจนมากนะครับเข้าศูนย์ตลอดนะครับ หนึ่งหมื่น สองหมื่น สามหมื่น นะครับมาถึงเนี่ยปัจจุบันนะ หนึ่งแสนสี่หมื่นสามพัน กิโลเลยนะครับเป็นไมล์แท้ๆแน่นอนนะครับล่าสุดที่วันที่ สิบห้า เดือน สิบเอ็ด ปี สองพันยี่สิบสี่ เห็นไหมอ่าก็รถชัดเจนแน่นอนนะครับได้ไปก็ไม่ต้องกลัวว่าเอ้ยเลขไมล์มันจะแท้หรือเปล่านะครับอันนี้ตรวจสอบได้แน่นอนนะครับอ่ะคู่มือคู่มือก็อยู่นะนี่คู่มือนะครับ book service นะครับต่างๆนะครับก็มีมาให้หมดเลยนะครับเห็นไหมใหม่เอี่ยมเลยนะครับจากโรงงานนะครับการ์ดเกิร์ดจากเจ้าของเก่าก็ยังอยู่ด้วยนะครับแล้วก็รถปี สองพันยี่สิบ แท้นะคันนี้ให้ดูสำเนานิดนึงดีกว่านี่นะครับคศสองศูนย์สองศูนย์แท้ๆเลยอ่านะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปชมนะครับโครงสร้างแล้วก็เครื่องยนต์กันดีกว่าว่าเป็นอย่างไรนะครับ ถัดมาที่เครื่องยนต์นะครับ โอ้โห คันนี้สภาพแห้งๆ ใสๆ สดๆ กันอีกแล้วนะครับ กับเจ้า หนึ่งจุดแปด iVTEC นะ ดูแลง่ายไม่จุกจิกนะครับ เพราะเป็นสไตล์เครื่องยนต์ เอ็น เอ ไม่มีเทอร์โบมาพ่วงนะครับทำให้เกิดความร้อนสะสมที่มากขึ้นใช่ไหมอ่ะ เรามาชมนะครับ โครงสร้างกันบ้างดีกว่าว่าเป็นอย่างไรนะครับ ขออนุญาตพาชมจากหัวน็อตก่อนละกัน นี่ เดิมโรงงานแบบนี้นะครับ แก้มนะครับ เดิมโรงงานเช่นกันนะครับ คานหน้าคานกลางนะ แก้มฝั่งซ้ายนะครับ ฝาโปร่งนะครับ เดิมๆต้องมีบาร์โค้ดมาแบบนี้นะครับ แล้วก็มกอยู่ครบนะครับ คันนี้ด้านหน้านะครับ บอกเลยว่าผ่านแน่นอนนะครับ ไม่เคยผ่านการชนหนักพลิกคว่ำนะ รวมไปถึงรอบคันเช่นกันนะครับ ประตูสี่บาน ฝาปิดท้ายก็ไม่เคยผ่านการชนหนักพลิกคว่ำนะครับ ต้นตาลการันตีให้หนึ่งคันเลย อ่ะ เรามาฟังราคากันดีกว่านะครับ วันนี้เนี่ย ได้ค่อนข้างปีใหม่เนาะ สองพันยี่สิบ เชสแล้วนะครับ แล้วก็ประวัติชัดเจนแบบนี้ ผมเสนอขายนะครับ ให้เพียง หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ แถมชุดแต่งหล่อๆรอบคันไปด้วยนะ ทรงไทอาร์แบบนี้นะครับ ล้อแม็กเบิกใหม่ยางใหม่นะครับ จัดทรงให้เรียบร้อยแล้วนะ ที่สำคัญซื้อสดก็ได้ ผ่อนก็ได้นะครับ และสุดท้ายซื้อต้นตาลต้องได้ รถแต่งเท่มีสไตล์กว่าใครๆ แน่นอน